ฟ้าหรือว่าพัสไฟแช็กพลาสมาคัตเตอร์นะครับ เปิดออกมาปุ๊บนี่ กดเปิดนี่เห็นไหม นี่ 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 โอเค น้ำมานะครับ อ่า มาเปิด นี่นะครับเปิดปั๊บอ่า เดี๋ยวเราจะมาจุดไฟนะครับว่าจุดไฟเป็นไง นี่ จุดไฟ นี่ เห็นไหมนี่ขึ้นนะครับไหม คัตเตอร์ คัตเตอร์ สวัสดีครับเรามาดู Product ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นไฟแช็กพลาสมาคัตเตอร์เป็นไฟแช็กไฟฟ้าที่ใช้อนุภาคพลาสมาคัตเตอร์นะครับตัวนี้สามารถ เป็นไม่ต้องใส่แก๊สนะครับเป็นไฟแช็กที่สำหรับชาร์จไฟโดยอัตโนมัติเป็น Type C อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์จะมีสายคล้องนะครับสายคล้องคล้องตรงนี้ได้ห้อยคอได้นะครับ ตรงนี้สายชาร์จนะครับสายชาร์จ Type C นะครับ USB Type C เราเปิดออกมาคุณก็เปิดตรงนี้ก่อนนะครับ กดมาปุ๊บอ่ามันจะมีไฟออกนะครับแล้วคุณมากดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมนี่มันจะเป็นพลาสมา ไฟพลาสมานะครับเปิดมาปุ๊บมันจะนี่อ่า นี่นะครับ อ่า นี่ไฟแช็กพลาสมาคัตเตอร์นะครับอ่าถ้าถ้าคุณชาร์จเนี่ยคุณสามารถชาร์จ Type C ตรงนี้เสียบ Type C นะครับ อ่าเสียบตรงนี้ ไปได้แล้วก็เสียบ power bank นะครับเปิด นะครับเปิดเนี่ยผมเปิดเนี่ยมันจะชาร์จเห็นไหม นี่เห็นไหม ถ้าปิด อ่า นี่นะครับ นี่ อ่าโอเคสาธิตให้ท่านดูว่าเนี่ยมันชาร์จนะครับอ่าโอเค อ่า ตัวนี้ จะเป็นตัวเป่านะครับอ่าพลาสมาเปิดออกมาปุ๊บ นะครับเปิดปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเปิดกด นี่ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับว่าเป็นยังไงพลาสมา เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ นี่เห็นไหม กด นี่ นี่ครับ นี่ อ่า ไฟแช็กจุ่มน้ำนะครับ จุ่มเป็นไงนะครับ ลักษณะการจุ่มก็ประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า เอาจุ่มปุ๊บใช่ไหมครับ อ่า ปุ๊บเปิดมาปุ๊บ ปุ๊บ นี่คุณเห็นไหม นี่ มีไฟอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาสาธิตการใช้งาน น้ำมานะครับ อ่า มาเปิด ปุ๊บ นี่นะครับ เปิดปั๊บอ่า เดี๋ยวเราจะมาจุดไฟนะครับ ว่าจุดไฟเป็นไง นี่ จุดไฟ นี่ เห็นไหม นี่คือนะครับ ไหม้นะครับ ไหม้นะครับ เห็นไหม นะครับ เป็นพลาสมาคัตเตอร์นะครับ นี่ นี่นะครับ ไหม้นะครับ โอเค ก็ใส่ให้ท่านดูว่ามันไหม้อย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ว่ามันไหม้จริงๆ ไฟแช็กพลาสมาคัตเตอร์ ไฟแช็กไฟฟ้านะครับ โอเค ฟ้าหรือว่าพลาสไฟแช็กพลาสมาคัตเตอร์นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ นี่ กดเปิด นี่ เห็นไหม นี่ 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 โอเค